สวัสดีครับผมอาจารย์ธนกรเกิดโภคทรัพย์นะครับก็เป็น ประธานและเจ้าของบริษัทปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอ็กคาเทคโนโลยีระดับโลกนะครับตอนนี้ก็ลงพื้นที่แทบทุกวันนะครับลงมาแล้วก็ประมาณ 20 ปี นะครับเราก็เลยเชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนนะครับตอนนี้จะเจอว่าภาคใต้เนี่ย ทุเรียนที่เราปลูกนะครับก็จะมีปัญหาไฟทอปธอร่า เห็นไหมฮะเนี่ย นะแทบจะทุกสวนเลย นะครับวันนี้ก็มาทำการแก้ไข นะครับก็ใช้จอบนะครับขูดตามต้นแล้วก็ใช้มีดเนี่ยแงะไปที่เปลือกนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า มันจะมีเยิ้มๆนะครับสีน้ำตาลเนี่ยไฟทอปธอร่ามันก็จะกินต้นกินซึมไปเรื่อย พอกินไปแล้วแป๊บหนึ่งนะครับก็กิ่งจะเริ่มหักไปกี้ก็หักไปแล้วกิ่งหนึ่ง นะแล้วก็ยอดใบเบยก็จะเริ่มร่วงนะครับแล้วสังเกตนะฮะว่าขั้วของทุเรียนนี้จะเล็ก นะครับเล็กมากเลย นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนมานี่ก็จะตก ทุเรียนนี่จะหล่นเลย นะครับตอนที่ฝนมาฤดูปีนี้ปี 2514 นี่มาตอนที่ แถวเส้นนี้ฮะเส้นทางยะลาเบตงนี่ นะครับก็ทุเรียนเป็นหางแย้ไหมนะเป็นหางแย้ก่อนตอนนี้ นะฝนมาตอนนี้เลยก็เลยบอกร่วงเหลือประมาณสักไม่ถึง 5% 10% เองนะครับ แต่ที่มันร่วงเนี่ยเพราะว่าการที่เราใช้ปุ๋ย ที่มันมีธาตุอาหารต่ำนะครับมันก็จะทำให้ขั้วเนี่ย ไม่เหนียวนะครับขั้วเล็ก นะอาจารย์ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับพอขั้วเล็กเนี่ย นะปัญหาก็คือว่า พอลมแรงฝนตกก็ร่วงเลยนะครับร่วงเลย นะสังเกตนะครับตรงขั้วนี่มันจะเล็กมากเลยนะฮะ เทียบกับของใส่ปุ๋ยสกัดเอ็กคาเราจะเห็นนะครับว่าของเรานี่ ดอกจะใหญ่มากและขั้วใหญ่ขั้วยาว นะครับเนี่ยพอขั้วเล็กก็เก็บไม่อยู่ฮะอย่างนี้ ฝนตกลมแรงก็ไปอีกนะครับพอขั้วเล็กพอลูกเริ่มใหญ่ก็ร่วงเองเลยบางทีลมมาก็ร่วงแล้ว นะเพราะนั้นนี่คือปัญหาของประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีกันมานานเคมีมีธาตุอาหารแค่3ธาตุ นะครับแล้วมีเป็นพันๆยี่ห้อนะครับก็ ทำลายนะครับพื้นดิน นะพอพื้นดิน ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับก็จะทำให้ พื้นดินนี้แห้งนะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ไปบล็อก เพี้ยดินต่ำเนี่ยนะครับมันก็ไปบล็อกทำให้ต้นไม้ดูดอาหารได้ไม่เต็มที่ นะเราก็ลงมาแก้นะครับตอนนี้อาจารย์ก็ลงพื้นที่ นะครับแล้วให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยกรณีถ้าปุ๋ยที่ไม่ดีเนี่ย ขั้วจะเล็กมากนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกับของเรานะครับอย่างสวนของ คุณมาศนะครับ หรือคุณอภัยที่หลังเกษตรนี่ขั้วใหญ่ตั้งแต่สมัยเป็นดอกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ลูกออกมาบอกสวยมากเลยอาจารย์ ทรงสวยขั้วใหญ่ขั้วยาวนี่บางคนถามว่าอาจารย์นี่
หน้านะฮะอันเรื่อง
ทุเรียนก้านยาวเปล่าบอกไม่ใช่นี่หมอนทองนี่แต่ก้านมันยาวนี่แหละก้านมันส่งอาหารไง
你看
นะครับ จากใบแก่มาที่ก้านก้านมาที่ดอกดอกมาที่ผลโอ้ยสวยงามนะครับ
还讲有秀赛路
เพราะนั้น
这边
อันนี้ก็เป็นสารคดีนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่าการใช้ปุ๋ยถูกวิธี มีความจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะสวนทุเรียนนั่นเองนะครับ
แหวนไส้
ตอนนี้เราก็เจ้าหน้าที่และทีมงานก็มาช่วยกัน นะครับ เพื่อจะช่วยแก้ปัญหาไฟทอปธอร่าก่อนในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทุกสวน นะครับ ในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มี ฝนตกชุกนะครับ อย่างภาคใต้ในภาคใต้ตอนล่างนี่ถือว่าฝนตกชุกมากนะครับ เพราะนั้น หนทางเดียวนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอส คลาส
ให้มีหา
นะครับนี่ก็คือสิ่งที่จะมาช่วยเกษตรกรได้จริง นะครับ แล้วเราก็จะทำแก๊ปด้วยปลอดสารพิษด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาความรู้ตรงนี้ไปนะครับ ก็ไปช่วยเกษตรกรบ้านเรานะครับ ขอบคุณครับ